ประวัติ แคน อติรุจ กิตติพัฒนะ แคน อติรุจ กิตติพัฒนะ เกิดวันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2534 ที่จังหวัดสุโขทัย ด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวรรค์อนันต์วิทยา ระดับปริญญาตรี คณะการสื่อสารมวลชน สาขาการประชาสัมพันธ์และการโฆษณา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นที่รู้จักกันจากการแข่งขันรายการ เดอะสตาร์ ค้นฟ้าคว้าดาวปี 8 ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 3 จากนั้นก็เริ่มเข้าวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว มีทั้งผลงานเพลงงานแสดงพิธีกร ก่อนจะผันตัวเริ่มต้นเป็นผู้ประกาศข่าวช่องวัน 31 ปัจจุบันเป็นผู้ประกาศข่าวช่อง 3 ด้านชีวิตในวงการบันเทิงแคน อติรุจ เคยประกวดเดอะสตาร์มาแล้วถึง 2 ครั้ง ในเดอะสตาร์ปี 6 และเดอะสตาร์ปี 7 แต่ผ่านได้แค่รอบ 20 เท่านั้น จนกระทั่งตัดสินใจมาประกวดเดอะสตาร์ปีที่ 8 อีกครั้ง ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 3 ต่อมาได้เข้าวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว มีผลงานเพลงงานแสดง ก่อนจะผันตัวเป็นผู้ประกาศข่าว และพิธีกรอย่างเต็มตัว ปัจจุบันเป็นผู้ประกาศข่าวช่อง 3 ด้านชีวิตส่วนตัวแคน อติรุจ หนุ่มที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง จนกระทั่งมาเอาดีทางด้านงานผู้ประกาศข่าวพิธีกร ยิ่งทำให้แคนฝึกฝนฝีมือและพัฒนาตัวเอง จน skill มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอย วางใจให้แคนนั่งเก้าอี้ ผู้ดำเนินรายการ โหนกระแส